มอเตอร์ไซค์มอตเาามอตอร์ไซค์เข้าไปในซอยเท่าไหร่คะฉันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ฉันเป็นประธานบริษัทฮะโอ้โหมคะขอซื้อไข่ปิ้งกับประทูกับมะละกอหน่อยค่ะใช่ไหมคะความจริงคือเป็นพระธานบริษัทอุ้ยมีแพนด้าน่ารักจังเลยมีแพนดา้าอุ้ยขอจับหน่อยมีแพนดา้า seis a I o, o ubuchadda ฉันเป็นประธานบริษัท <laughs> ท่านประธานสวัสดีค่ะท่านประธานเซ็นเอกสารให้หน่อยค่ะฉันไม่ใช่ประธานบริษัทฉันเป็นแมวว้าย <laughs>